คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับเพื่อนๆ เราก็อยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ วันนี้มาอยู่ในเกม Secret of Cleopatra นะครับ ก็ไม่ได้แวะมาหาหม่อมแม่คุณแม่เขานานพอสมควรนะ เออ ก็วันนี้ก็แวะมาหน่อยนะครับ หวังว่า เจ้าแม่ จะไม่ทำให้ผิดหวังนะ เดี๋ยวพวกเรื่องกลุ่มโบนัสไทม์กับรายละเอียดอะไรต่างๆ ผมจะสรุปให้ท้ายคลิปนะครับ ไป step เดิมนะครับ ก็เปิดเทอร์โบ เอ่อเรียกโชคไปก่อนนะครับ สิบรอบพอ ไม่ต้องหมุนเยอะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อข้างในเอา หวังของฟรีเพื่อนๆ ไปให้สุดหยุดที่บวกสี่เท่านั้นนะครับ แต่วันนี้เอาสำเอาสำรองมาเผื่อไว้ก่อน เผื่อเหตุการณ์ไม่คาดหวังจะเกิดขึ้น ไป เอ้ย อู้ เออ สวย เข้ากลางๆไว้ก่อน เอ้ย ไปอีก โอ้โห มึงเอ้ย ทีเดียวเองแม่ง ไปต่อ ต้องเข้าแหละ ไม่เข้านี่หมดตูดเลยนะ โอ้ยเบรก โอ้ยเครียดดูหรี่ดีกว่า เออ เข้ากลางๆแบบนี้มันยากเหรอวะ โอ้โห เตะตัดขาอย่างนี้เลยเหรอ ไปไปบวกสี่อะไปไหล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  จะถูกจะแพงช่างมัน ขอเข้าไว้ก่อน เอาคูณ แต่ถ้าตัวแพงเข้าก็ดีหน่อย โอ้โห อะไรวะ เบรกทำไมวะเนี่ย โอ้โห ทำไมช่วงนี้มันดูตึงๆวะ เออ ไป ยาวๆเลย ยาวๆเลย อย่าหยุด อืม สวยไป เอ้ยหกเก้าแล้วหกโอ้ยเลขสวย เลขสวย <laughs> เลขสวย เลขเสียว ไปแปดสิบแล้ว ไป ไปร้อยไปเลยนะ ไม่ถึงร้อยอย่าหยุด เออ ไปไปไป ร้อยแล้ว โอ้โห มึงก็สมพรปากกูจริงๆ อือหือ เบรกแตกอีก ไม่เป็นไร ตอนนี้คูณเยอะมาก ไป ขอแค่เข้า แม่ง เตะตัดขากูอีกแล้ว รู้ว่าจะถูกจะแพงเขาไว้ก่อน โอ๊ย เออ เออ อย่างน้อยก็บวกอะ <laughs> บวกกับแจมๆนะจ๊ะ โอเคครับเพื่อนๆ ผมฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ไว้นะครับ ก็ไม่กด ไม่กดพลาดโอกาสร่วมกิจกรรม แจกเงินรางวัลไม่รู้นะครับ ช่วยไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนี่ย มันก็จะไม่แจ้งเตือนนะ เพราะว่าผมบางทีผมอาจจะมาสรุปให้ท้ายคลิปนะครับ การเล่นร่วมกิจกรรมนะครับ มากลุ่มโบนัสไทม์ก็จะเป็นแบบว่าเพื่อนๆที่แบบว่าอยู่ในกลุ่มนะ จะแบบว่าคอย ประกาศช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ พร้อมกับเกมแนะนำหลายๆค่าย เช่น พี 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 จี Joker เก้าหนึ่งแปด อะไรประมาณนี้ ก็จะมาพร้อมกับเกมแนะนำของแต่ละค่ายนะครับผม ก็หากเพื่อนๆนะครับ คนไหนในกลุ่มนะครับ ไปเล่นเกมอะไรแตกแล้วแบบว่าใช้เทคนิคแบบไหน bet เท่าไหร่ แตกมากี่บาท เอ่อ ทุนเท่าไหร่ ก็จะมาบอกมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะ เออ แล้วก็หากใครไปเจอเกมไหนแข็งหมดตูดกลับมาเลย แห้งกลับมาเลย ก็ จะมาเตือนๆกันนะ เราอยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะ ก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็อีกลิงก์หนึ่งนะ จะเป็นลิงก์เพจ Facebook นะ ตอนนี้ผมก็กำลังชั่งใจอยู่ ถ้าคนติดตามน้อย ผมก็อาจจะโยกกลับมาท้ายคลิปนะ ก็บอกแล้วนะว่าให้กดติดตามผมไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าผมพิจารณาแล้วว่าคนติดตามในเพจเฟซโอเค ผมก็จะไปในเฟซนะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ขอเพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย